สวัสดีครับ นักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมมีสุดยอดอาวุธที่จะมาปฏิวัติการตกปลาของท่านมานำเสนอ นั่นคือ รอกตกปลาซูกายิลัง เจ็ดจุดสอง หนึ่ง ดีไซน์โฉบเฉี่ยวดุดันสีสันบาดใจ
งามก็อยาก
เห็นแล้วต้องเหลียวมองแต่นี่ไม่ใช่แค่สวยงามภายนอกนะครับ
ในความฝันเก่า บอกไปไม่ได้หรอก
ภายในของมันอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ ตราทดเกียร์เจ็ดจุดสอง
ไปไกล
หนึ่ง
ก็เตรียมพร้อมแล้วนะ
นั่นหมายความว่า ทุกๆการหมุนหนึ่งรอบของมือหมุน
ต้องมาเจอเสียงเมีย
ท่านจะได้สายกลับมาถึง เจ็ดจุดสอง
บอกที่รักอยู่บ้าน
รอบ เร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ว่าปลาจะลากเหยื่อเร็วแค่ไหน ท่านก็สามารถเก็บสายได้ทันที
ไปตกปลา
แต่ยังแข็งแรงทนทาน
เมียไม่ให้ไป
รอกตัวนี้ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงทนทานต่อการกัดกร่อน
อยากพาได้ใจไปสุข
ไม่ว่าท่านจะตกปลาในน้ำจืดหรือน้ำเค็มก็ไม่ต้องกังวล
เมียไม่ให้เลยทำไง
มันใช้งานง่ายมากๆครับ
หวังรอเวลา
ไม่ว่าจะเป็นนักตกปลามือใหม่ หรือมืออาชีพ ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย อย่ารอช้าครับ มาสัมผัสประสบการณ์การตกปลาที่เหนือกว่ากับรอกตกปลาสุกายิลัง
ใส ใจ นกหานบินล้อมกอง
เจ็ดจุดสองหนึ่ง
แต่ว่าผมได้
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ มีจำนวนจำกัด
บ้านเพราะว่า
รีบสั่งซื้อเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่
ใจมันอยากไปใจมันหวัง แต่ต้องเก็บฝันให้ลึกเพราะคนที่รักต้องเชื่อฟัง ยอมนั่งตรงนี้ทั้งคืนอยากไปตกปลาแต่เมีย